โครงการโคโตบุกิเพลสแหลมแท่น 08 1581 0662 ช่วงนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของสโมสรไลออน ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีสมาชิกจากทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา รวมกันกว่า 1,500,000 คนทั่วโลก สำหรับประเทศไทยนั้น สโมสรไลออนแห่งกรุงเทพในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นสโมสรไลออนแห่งแรกของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2502 จนถึงปัจจุบันนี้เรามีสโมสรไลออนในประเทศไทยกว่า 9,000 สโมสร คติพจน์ของชาวไลออนส์คือ We Serve หมายถึงเรายินดีบริการหรือเรายินดีรับใช้ หมายความว่าไลออนส์ทุกคนพร้อมอยู่เสมอที่จะให้บริการแก่สังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ผู้ยากไร้ หรือผู้ด้อยโอกาส หรืองานสาธารณประโยชน์และการกุศล และในวันนี้เราจะขอพาคุณผู้ชมไปร่วมในอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่จัดขึ้นโดยสโมสรไลออนชลบุรีวชิรปราการ จะมีความน่าสนใจและสนุกสนานกันแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ การจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลของสโมสรไลออนชลบุรีวชิรปราการครั้งนี้ จัดขึ้นที่ Pleasant Valley Golf and Country Club ในอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สำหรับบรรยากาศภายในงานนั้น มีทั้งชาวสมาชิกไลออนและประชาชนทั่วไป เข้ามาร่วมในการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งนี้ โดยช่วงแรกเป็นช่วงพิธีการ นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธี
ครับในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับต้องขอขอบคุณสโมสรไลออนชลบุรีวชิรปราการนะครับที่ได้จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในครั้งนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนำรายได้ไปใช้ในกิจกรรมการกุศลนะครับ
สโมสรไลออนชลบุรีวชิรปราการนะคะเราจัดกอล์ฟการกุศลนะคะหารายได้เพื่อช่วยเหลือ คนที่ประสบอุทกภัยนะคะคนที่เดือดร้อนมีปัญหาเรื่องเราก็บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะแล้วก็ โครงการหลักก็คือเกี่ยวกับไฟเฟิร์สก็คือเกี่ยวกับรักษาดวงตาสำหรับคนที่ประสบกับปัญหาต้อหรือว่าเปลี่ยนเลนเทียมนะคะเลนตาเทียมคือผู้ป่วยที่ยากไร้นะคะเราก็จะช่วยนะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะช่วยเรื่อง การศึกษาดูแลเรื่องสารานุกรมนะคะเราก็ช่วยเด็กที่ด้อยโอกาสนะคะก็เป็น3หลักใหญ่ๆที่สโมสรไลออนทั่วไปช่วยเหลือนะคะ
สโมสรไลออนเป็นองค์กรการกุศล ที่ใหญ่ที่สุดของโลก เพราะฉะนั้นสโมสรไลออนชลบุรีวชิรปราการ ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสร ที่เราจะทำงานเพื่อการกุศลให้กับสังคมเหมือนกับสโมสรอื่นๆ
ผู้เข้าแข่งขันทุกคนล้วนแล้วแต่แสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่ จากนั้นเป็นการประกาศผลการแข่งขันและมอบรางวัลให้กับผู้ชนะ บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น การร่วมเป็นสมาชิกสโมสรไลออนหรือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของไลออนส์นั้น นับเป็นอีกทางหนึ่งในการส่งต่อความช่วยเหลือและการให้บริการแก่สังคม เพื่อให้เหล่าพี่น้องผู้ที่กำลังทุกข์หรือว่าขาดโอกาสได้มีกำลังใจและสามารถยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆได้ โครงการโคโตบุกิเพลสแหลมแท่น 08 1581 0662